ลำปางเปิดแล้วผักปลอดสารพิษเพื่อชีวิตที่ปลอดภัย ร่างกายปลอดโรค มณฑลทหารบกที่ 32 และอบต.พิชัยบูรณาการ ร่วมกันสร้างความมั่นใจให้กับประชาชนเปิดพื้นที่จำหน่ายผักปลอดสารพิษ เพื่อชีวิตที่ปลอดภัย ร่างกายปลอดโรคภายในค่ายสุรศักดิ์มนตรี เพื่อช่วยเหลือพี่น้องประชาชนให้มีที่ทำกิน มีรายได้ ร่วมกันฟื้นฟูเศรษฐกิจของจังหวัดลำปาง โดยพลตรีอโนไทยชัยมงคล ผู้บัญชาการมณฑลทหารบกที่ 32 พร้อมคณะนายทหาร ได้เปิดค่ายเป็นพื้นที่สาธารณะตามโครงการผักริมรั้วครัวหิมค่ายบายทหารพันธุ์ดี โดยมีวัตถุประสงค์เพื่อให้เป็นพื้นที่จำหน่ายพืชผักปลอดสารเคมีที่ได้มาตรฐานจากเครือข่ายเกษตรกรจำหน่ายผลิตภัณฑ์องค์การบริหารส่วนตำบลพิชัย โครงการทหารพันธุ์ดีค่ายสุรศักดิ์มนตรีและเครือข่ายทหารพันธุ์ดีภายในจังหวัดลำปาง ตลอดจนครอบครัวกำลังพลแก่พี่น้องประชาชนได้บริโภคผักปลอดสารพิษในราคาย่อมเยา เป็นการสร้างโอกาสให้กับเครือข่ายเกษตรกรชาวจังหวัดลำปาง มีพื้นที่จำหน่ายผลผลิตพืชผักปลอดสารเคมี สร้างรายได้เพิ่มเติมแก่ครัวเรือน ณ บริเวณลานจอดรถทางเข้าประตู 2 ค่ายสุรศักดิ์มนตรี ติดทางเส้นสายหลักตั้งแต่เวลา 6 นาฬิกาถึง 18 นาฬิกา ซึ่งมีพื้นที่จอดรถกว้างขวาง มีเจ้าหน้าที่สารวัตรนายทหารดูแลรักษาความปลอดภัยและอำนวยความสะดวก โดยตลอดห้วงการจัดกิจกรรม
ก็อยากเรียนเชิญพี่น้องประชาชนชาวลำปางผ่านไปผ่านมาทางค่ายสุรศักดิ์มนตรี เรามีพื้นที่จอดรถ นะครับตรงข้ามกับกำแพงของค่ายเลย แล้วก็จะมี ชาวเกษตรกรมาขายจำนวน10 กว่ารายด้วยกัน แต่คาดว่าในอนาคตกิจกรรมนี้ก็จะขยายใหญ่ขึ้น เพราะว่าเป็นพืชผักที่ราคาถูกมาก อันนี้คือกองทัพบกเราได้สามารถช่วยเหลือได้ตามที่ผมกล่าวไว้ว่าสิ่งที่กองทัพบกทำได้เราก็เอาทรัพยากรที่มีคือพื้นที่ของค่ายมาช่วยเป็นพื้นที่จัดจำหน่ายผักให้กับพี่น้องประชาชนในราคา